หนมโหนด V สี่ ไหมนะ กัดไม่โดน กัดไม่โดน กัดโดน โดนแล้วหนมโหนด V สี่ นี่ โดนแล้วนี่ กัดทีแรกไม่โดน กัดแล้วไม่ต้องส่งเลยนะครับ กบยางตัวใหม่ค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับนี่ตัวนี้ เป็นหนมโหนดนะครับ V สี่ แล้ว เป็นกบยางตัวใหม่นะใหม่ล่าสุดเลย ครับนี่ครับดู กบปลาช่อนนะนี่อ้วนน่ะ นี่ครับ อ้วนมากเลย มันตัวเล็กนะครับแต่มันสมบูรณ์เบ็ดเบ็ดพลิกสองขอเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเข้าเต็มเต็มสองขอเลย นี่ไม่หลุดแน่นอนโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับกบยางหนมโหนด V สี่ นะตัวนี้ลายใหม่เลย โอเคครับไปถ่ายรูปกัน